เราอยู่ที่นัมบะนะครับ กำลังมาเดิน เล่น เมื่อกี้เดินผ่านร้านหนัง AV มาแล้ว
ร้านหนัง AV ร้านหนัง
เออ <laughs> ก็ อากาศเย็น สบายสบาย
สบายห่าเลยนะหนาวจะได้ห่า
<laughs> น้ำมูกเริ่มไหลแล้ว นะ ก็ดูบรรยากาศ
วันนี้เราจะไปเดินไปหาของกิน
ใช่แล้ว
เราจะเดินไปหาของกินกันนะคะเราจะไปหา
ใช่ ปูอะไรนะ อารัสก
ปูยักษ์
ปูยักษ์ปูยักษ์ โอเค เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศ
จะหลงไหมอะ จะหลงไหมอะ
ให้ดู เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะ บ๊ายบาย นี่คือบรรยากาศรอบๆ เมืองเขาสะอาดสะอาดชอบจัง อยากมาอยู่นี่สัก10 ปี